ไม่เคยอยู่กรุงเทพ กรุงเทพก่อนที่ไหนผมไม่ไปหรอก
ไปต่อเลย ขนาดนี้โค้งนะ
ปิดกระจกนั่นแหละนะ
ทำไมเนี่ยเฮ้ยพ่อ
มันตัวเกินอ่ะลมมันเข้าแล้วมันต้านลมแล้วรถมันไม่ค่อยวิ่ง ลมมันเข้า
เอางี้เหรอ
วิ่งต้านลมอ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนขึ้นเขาพ่อจอดด้วยนะ
อ๋อบอกไปกลวยเนอะ
เสียวดิ
ลองมาแล้ว
เสียวดิ
เดี๋ยวก่อนขึ้นเขาพ่อจอดนะ
นั่นเหรอ
จดทำไม
เดี๋ยวพี่จะลงไปเขาขึ้นให้
ผมว่าไม่ได้ขึ้นหรอกวันนี้
ใช้เกียร์หนึ่งไง ใช้เกียร์หนึ่งเหรอ
ไม่หรอก
แล้วพ่อไปเขียนข้างหลังนะ
ไม่ได้หรอก ก็นี่ไงเดี๋ยวก็
มาล้างรถเราแล้วไง
พายีไปฝึกไอ้ตรงทางขึ้นตรงหม่อมราชเวงอ่ะ โตแล้วลง
พ่อไม่ต้องหรอกทางโค้ง
ทางโค้งไง
ไม่เป็นไรโค้งยาวแล้ว อ่ะรีบเข้าจะได้โค้ง ไอ้บูมมันหยิกมาม่ามาเฉยเลยว่ะ
มันก็ไม่ติดอะไรนะ
ติดทางเลี้ยวเมื่อกี้ไงมันปากขวด หรือเปล่า ก็ใช่ไงปากขวด
ดูนะทิ้งห่างกันมา
เออ
เอาแล้วดาวดีเซลไปแล้ว
เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า
เดี๋ยวเข้าเหรอพ่อมีทางเข้าด้วยไหม อ๋อนี่ไงมีทางเข้าด้วย อะไรเนี่ยมันตั้งอะไรนะ ด่าน
เจนเริ่มเป็นข่าวแล้ว เป็นเนิน
เห็นทางลัดแล้วเห็นไหม
ตรงเลย
คนเขาวิ่งตรงนั้นเมื่อกี้
เสร็จเรารอบหน้า
เห็นตั้งนานแล้วเห็นคนเขาวิ่งลงวิ่งลง
เอาปกติมันติดอยู่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เออขับรถติดแบบนี้
ก็นั่นแหละเนี่ยค่ะกับพูดปกติมันติดอยู่แต่ตรงนี้
ก็สลับขึ้นสลับลงไง
ถนนตรงนี้เราผิดรอยกี่ด้านก็ตรงนี้ถนนตรงนี้มันแคบไงไม่อยากให้ติดไง
เพราะเมื่อกี้ก็ติดจำได้วัดนั้นน่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยปกติติดแถวนี้ไปนู่นเลย
นี่แหละ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งกวัก
แต่เขาทำ แต่ตอนนี้เขาทำไม่นี่ไงขึ้นเขาไม่ให้มันติด
อันน่ะอันน่ะ
เขาบอกให้วิ่งเลนนี่ในเลนนู้นก็ได้
เออเลนนู้นก็ได้
แซงมาเลยเพราะว่าเขาปล่อยขึ้นอย่างเดียวไง
อ๋อปล่อยขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม ไม่น่าน่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำดีแล้วไงเพราะเมื่อก่อนรถมันติดเยอะก็เริ่มแบบ
อ่า
จัดแล้ว
เอาสบายเลยลุง กินเลงเขาหน่อย เดี๋ยวไอ้นี่เกาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงเกียร์ต่ำลงเกียร์ต่ำลงเกียร์ต่ำพ่อลงเกียร์ต่ำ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 มือ
น้ำอะไรวะ
น้ำเน่า
ทำไมเวลาขึ้นเขาต้องลงใช้เกียร์ต่ำ
เอามันขึ้นเนิน
มัน
ต้องดันไง
มันมีแรงบิดสูงกว่าอันนี้ไงกว่ากำลังเกียร์สูง
ใช้เกียร์สูงมันจะพุ่งเหรอ ใช้เกียร์สูงมันเป็นไรอ่ะ
จะดับไงพี่ <coughs> พี่ไหวพี่ก็ไปถ้าพี่ขยันเลี้ยงคลัตช์
เห็นไหมวันนั้นน่ะเราล่อเกียร์หนึ่งขึ้นน่ะ ขึ้นนี่เลย
ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมขึ้นต้องใช้เกียร์ต่ำ
เดี๋ยวกิ๊กขับไปเลยกิ๊กก็ต้องเข้าใจแหละ
ลงก็เกียร์ต่ำนะจิ๊ก
เออลงอ่ะพอเข้าใจแต่ขึ้นเนี่ย
เกียร์ต่ำมันมีกำลังบิดสูงกว่าเกียร์สูงไงเกียร์สูงมันจะดับอย่างเดียวถ้าเรา
อะไรวะน่ะมันเดิน
เนี่ยบิดมา เขาปล่อยให้วิ่งกลางแม่งเลย <laughs> โอ้โหเลย
แต่เขานี่มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่มันไม่ค่อยเนินเท่าไหร่
ไม่หรือไม่ค่อยชอบข้างทางเนี่ยเสียว
มันไม่ชันเท่าไหร่
เนี่ยไม่ค่อยชอบข้างทางมันไม่ทำให้แปะไปนู่นเลย
ข้างทางน่ะมันดีแล้วดีกว่าเหว
ไม่ใช่มันน่าจะทำแบบอ๋อมันเป็นรางน้ำไง มันเป็นรางระบายน้ำเนี่ยมันก็เลยต้องทำโล่งๆน่าทำเลยทุกบาทอ่ะสบายเลยทีนี้ ไม่มีรถสวนขึ้น
ขึ้นเขาที่เขื่อนที่นครนายกอ่ะโอ้ my god รถทัวร์ก็รถทัวร์เหอะข้างๆนี่คือตกไปอย่าได้คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ พอมันเห็นข้างๆนี่น่ากลัวมาก
โหเสียว ก็ไอ้พวกเชียงรายพวกนี้แหละน่าเสียว
เหมือนภาคเหนือเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลยแทนที่จะปลูกป่าอะไรไม่ให้เห็นอันนี้แบบ
กิน
เอาซะเห็นเลย
รอได้ไหม
เขาเรายังดีกว่า
สุดแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง อีกรอบ
พ่อวิ่งบนดินเลย ก็โดนเลย
ซากุระเมืองไทย
ต้องปลูกไอ้เนี่ยต้นเฟื่องฟ้าไว้หลายๆสีอ่ะแล้วเวลามันออกดอกอ่ะ
ไอ้หมอเมื่อกี้เปิดเพลงดังให้หมาเลยเบส
สวย
อะไรขี้ยางเหรอ
ต้องไปหาหมอศัลยกรรมและ เป็นเหลาถอดออก
ไปเลยพี่ไปเลยรถแรงวิ่งทางนี้
หมอเปิดเพลงตามเรามาน่ะข้างหลังอะ
วีโก้เหรอ
มาด้า เบสตุ๊บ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 เมื่อกี้
โอ้โหหอมจัง
จะสุดแล้วจะสุดแล้ว
ฟังเลยหลุยเว้ย
จะสุดแล้วจะสุดแล้ว แกต่ำแล้ว ออกแล้ว ของมันเร็ว
ไอ้รถคันน้อยนั้นมันแรงกว่าของพ่อแล้วน่ะ
ทำไมของเราเป็น
แรงกว่าดิ
เพราะมันเร็ว
ของมันเร็วเครื่องวีโก้เลยตัวนั้นน่ะ
เครื่องเก่าๆรุ่นเก่าๆอย่างนั้นเหรอ
เครื่องเราเขามันเร็วเขาไม่แบกเขามันเร็ว
มันออก